สวัสดีครับ วันนี้เราไปอยู่กับ TOYOTA VIOS มาดูห้องเครื่องก่อนเลยเพราะเดี๋ยวจะปิดฝาโปรงคานหน้าเดิมมากนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอคานหน้าเดิมๆคานหน้าเดิมๆสีแดงเดิมโรงงานครับ รถปี 2007 รถปี 2007 นะครับเราขาย 89,000 บาทขายสดเท่านั้นนะฮะเอาเร็วดีกว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะฮะแต่ว่า <clears throat> ก็มีค่าจัดค่าโอนค่าประกันนะครับน่าจะเป็น 95,000 ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับเน้นขายสดดีกว่า 89,000 บาทนะครับ <coughs> รถปี 2007 นะฮะเกียร์ออโต้ เดิมโรงงานหมดนะครับตัวถังเดิมรถ เดิมๆหน้าหลังซ้ายขวาเดิมไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้ไม่มีน้ำท่วมไม่มีอุบัติเหตุนะครับ 89,000 บาทราคานี้ก็ น้องๆมอเตอร์แล้ว นะครับน้องๆมอเตอร์ไซค์แล้วล้อแม็กขอบ15นะครับ <coughs> ล้อแม็กขอบ15สีแดงเดิมโรงงาน 1.5E นะครับประหยัดน้ำมันมากตัวนี้เป็นตัวสร้างชื่อตัวสุดท้ายโฉมแรกนะครับไฟท้ายก็จะมี3ขีดนะครับไฟท้ายก็จะมี3ขีดไฟหน้าเปลี่ยนมาเป็นไฟแต่งนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เปลี่ยนเป็นไฟแต่งมานะครับล้อแม็กก็สวยๆเลย นะครับ <coughs> ล้อแม็ก ภายในสะอาดนะครับภายในนี่ก็เดิมๆไม่แบบ สกปรกไม่เน่าไม่กรอบไม่มีปัญหานะครับสะอาดมากเรารื้อทำความสะอาดทั้งคันนะครับมันก็จะสะอาดอย่างนี้เลยนะฮะน้องๆป้ายแดงเลยในราคา 89,000 บาทนะครับไรฝุ่นไม่มีนะฮะเรารื้อทำความสะอาดหมดสะอาดหมดนะฮะ สะอาดหมดเพจเดิมนะครับ เพจเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับ <coughs> เครื่องช่วงล่างดี นะครับ 89,000 บาท ไปเอาไว้ไปส่งลูกๆหลานๆประหยัดประหยัดนะครับ TOYOTA VIOS ตัวนี้ประหยัดมาก ประหยัดมากนี่ดูถ้าเครื่องสมบูรณ์ นี่น้ำจะออกท่อนึกออกไหมฮะ จะมีน้ำออกท่อ นะครับ จะมีน้ำออกท่อไอเสียเลยเครื่องสมบูรณ์จะเป็นอย่างนั้นนะครับไปถามช่างทั่วไปได้ นะครับไปถามช่างแถวบ้านได้ว่าตอนเช้าถ้าเกิดเราสตาร์ทเนี่ยรถถ้าเครื่องสมบูรณ์เนี่ยน้ำจะออกท่อถูกไหมเขาก็จะบอกเลยว่าถูกต้องถ้าอู่ไหนบอกว่าไม่ถูกต้องก็มันพร้อมจะฟันเราอะนะฮะ มันก็บอกว่าน้ำเข้าเครื่องน้ำมันเลยออกท่อ ไอ้ทุเรศแบบนี้ก็มีเยอะนะฮะไอ้อู่ทุเรศทุเรศแบบ จะฟันเขาอย่างเดียวจะเอาเขาอย่างเดียวนะฮะ ไม้เมยก็ยังสดๆอยู่นะครับไม้สดพวงมาลัยเราเย็บใหม่นะครับเพราะรถหลายปีแล้ว ต้องเปลี่ยนโลโก้ให้หน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนโลโก้ให้ โลโก้พวงมาลัยนะครับแอร์เย็นนะแอร์เย็นมากคันนี้ถึงแม้จะจอดมาหลายเดือนแล้วก็แอร์ยังเย็นอยู่แล้วปรับราคานะครับเมื่อก่อนตั้งแสนกว่านะครับก็ตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้องการดันออกแล้วขอทุนคืนนะครับขอสด นะครับทุนก็ 80,000 ละ เราก็ขอ 89,000 บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับเพื่อต่อรองก็ให้ความเซลล์ครับ บอกตรงไปเลยดีกว่าพูดตรงๆไปดีกว่าเก็บงานเก็บสีป้ายทะเบียนต่อภาษีย้ายเข้ากรุงเทพนี่ก็ ท่วมแล้วครับก็เต็มทุนแล้วทุน 80,000 บอกตรงเก็บลงเก็บล้อทำสี ก็ไม่เหลืออะไรครับคันนี้ไม่เหลืออะไรเราต้องการ เทรดออกเพื่อจะเอาไปซื้อคันใหม่ นะครับ เพราะว่าคันนี้รู้แล้วแบบนานเกินไปเราก็ไม่อยากจะเก็บไว้แต่ใครได้ไปนี่คุ้มนะครับรถเต็นท์ที่คุณซื้อไปแล้ว เต็นท์ได้กำไรเยอะๆนี่ไม่มีละฮะแล้วรถอย่างนี้ในราคา 89,000 บาทนะครับรถปี 2007 ด้วยดูคนพูดนะฮะยังหมดแรงเลยฮะไม่ได้ตังค์นะครับงานทำงานฟรีนะครับคันนี้ถือว่าทำงานฟรีเราก็ต้องมีบ้างนะฮะต้องอดทนกันไปงานก็ต้องเป็นงานนะครับ ได้ตังค์บ้างไม่ได้ตังค์บ้างก็สู้กันไปนะครับเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย ถ้ามีงานก็ถือว่าโชคดี นะ <coughs> ฮะแต่ว่ามิจฉาชีพด้วยนะครับเราตั้ง 89,000 บาทมิจฉาชีพก็จะไปตั้ง 50,000 45,000 และไอ้พวกนี้นะมันจะทำให้รถราคาตกไปด้วยเพราะว่าเขาก็งงกันว่าเอ๊ะทำไมรถถูกจังวะ มันถูกเกินไปจังวะนี่เราปรับลงนี่ก็เพราะว่ามันก็พวกมิจฉาชีพนี่มันเอาไปลงแบบหลอกเก็บมัดจำนะผมบอกเลยนะใครจะมัดจำหรือว่าใครจะเอาเนี่ยมาดูด้วยตัวเองดีกว่า อย่างมัดจำนะครับหรือว่าจะมัดจำเนี่ยขอวิดีโอคอลดูรถเลยว่าเอ้ยขอดูรถหน่อยสิรถมีจริงปะ ถ้าไอ้พวกมิจฉาชีพนี่แม่งหายเงียบง่ายมากครับ การใช้ชีวิตง่ายมากเพียงแต่เราต้องใช้สติด้วยว่าเอ้ยเราชอบเอ้ยอยากได้รถถูกว่ะ โอนจองเลยได้ไหมไม่ได้ฮะต้องคอวิดีโอคอลนะฮะ